สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะตอนนี้คุณพ่อทำอะไรจ๊ะ ต้องเอาของใครของมันนะคะไปปิดเดี๋ยวเราจะมาดูพลังเอ่อแสงอาทิตย์นะคะ ทำอะไรคะพี่
ต่อพลังแสงอาทิตย์
อ๋อแล้วได้แล้วใช่ไหมคะ
ต่อเสร็จแล้วมาดูมันจะสว่างถึงไหน
เอาเอาไปทำดูสิคะพี่ เอาทำไมมิดแจมแกมอยู่ต้องเดินเข้าไปติดติดเลย เพราะว่าของไผ่ของมัน ไม่ถูก แม่ไปแยกให้แล้วเด๋โอ้ถูกแล้วนะคะนั่น เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะไอ้นั่นไหมค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็นี่นะคะไม่รู้มันจะเห็นไหมตัวหนังสือเดี๋ยวเรามาลองดู แล้วทำให้มันไอ้ชัดกว่านี้ก็ได้ไหมพ่อ แล้วน่าจะคว่ำๆขึ้นมั้งหรือยังไง เดี๋ยวเรารอให้มันค่ำๆนะคะ ถ้าคุณพ่อยกขึ้นกว่านี้ล่ะมันมันมันน่าจะออกมามั้งหรือยังไง โอ้มันออกมาหาเราโอเคถ้าเข้าไปแบบนั้นเดี๋ยวลองดูก่อน แบบตรงๆเนาะแล้วก็ทำได้หลายแบบนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำๆน่าจะชัดมั้งคุณแม่ว่า อันนี้ก็มันก็มืดมืดสลัวสลัวนะคะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันยังไม่ทันได้มืดนี่เนาะค่ะ เห็นคำว่าบ้านกับหลวงอยู่นะคะตอนนี้ ไอ้ข้างบนก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ค่ะ หรือว่าจะส่งไปยังไงเนาะ มันยังไม่ไม่ค่ำมั้งเนาะพ่อ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อยู่ค่ะ เมื่อค่ำๆตอนที่แบบมืดๆเอ่อทีเดียวเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ให้ดูเบื้องต้นไปก่อนนะคะ นี่ถ้าถ้าถอยออกมาก็เดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวถอยลงมาดูนะคะ อันนี้ก็ พลังงานโซลาร์เซลล์เหมือนกันค่ะนะคะที่บ้านเรายังไม่มีไฟฟ้าค่ะเราก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะเพื่อให้ส่องตัวหนังสือก็เห็นอยู่นะคะพี่ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเห็นคุณพ่ออยู่นะคะ มันก็เลยยังไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่แต่ก็สวยอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
ก็เห็นแบบพอลางๆน้ำเงินตัดกับสีขาวค่ะสวยอยู่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูมันข้ามเขาก็เห็น
เดี๋ยวเราก็ลองดูนี่แหละค่ะเดี๋ยวให้ค่ำๆไปกว่านี้ก่อน เดี๋ยวคุณพ่อลองไปเปิดไฟข้างในบ้านผสมผสานมาสิคะ ว่ามันจะไอไอสว่างมาถึงนี่ไหมเนาะเดี๋ยวคุณพ่อไปเปิดไฟหลอดข้างหน้านี่นะคะเดินเข้าไปในบ้านนุ่นนะคะ อืมจะทำไงดีคะคราวนี้คุณพี่ อันนี้สว่างสุดแล้วเหรอพี่
มันยังบ่ทันมืด
เออก็ยังเห็นคุณพ่อเดินดุ่มๆอยู่ค่ะมันก็ยังไม่มืดเดี๋ยวให้คุณพ่อไปเปิดไฟด้านในอีกค่ะ บางทีอาจจะช่วยสว่างมาเพิ่มแต่แบบนี้ก็สวยดีนะคะนี่ เป็นแบบยังไงนะเป็นหลัวๆเป็นน้ำเงินตัดกับขาวสวยมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเราให้มันข้ามๆกว่านี้ค่ะเดี๋ยวค่อยๆปรับกันไป เดี๋ยวเราก็จะปรับให้ได้ละค่ะ อืม อ๋อนั่นคุณพ่อไปเปิดตรงนู้นมานะคะเดี๋ยวถอยออกก่อน โอเคค่ะพ่อ แต่มันก็สว่างเพิ่มอยู่นะ นี่ก็พอประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ค่ำๆก่อน เดี๋ยวคุณแม่จะยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็เปิดไฟด้านนู้นค่ะแต่ก็ช่วยได้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูนะคะนี่นี่ เดี๋ยวหามุมดูก่อนค่ะ แต่ถ้ามาทางนี้ก็ ก็จะชัดอยู่ค่ะมันก็ต้องแล้วแต่นะคะ เวลาเราจะเอียงไอ้ตัวหนังสือค่ะนี่นะคะ มันก็กำลังค่ำค่ำค่ะมันตอนนี้ก็ยังเราก็ยังเห็นกันอยู่ค่ะมันก็เลยยังไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ เราก็ติดไฟแล้วค่ะ อ๋อคุณพ่อจะทำเอียงๆลงมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้อยู่ค่ะ เออ แต่ถ้าละจะจะเอาประสาทไปตรงข้างๆก็จะว่ายังไงเนาะค่ะเนาะเราก็ยังไม่ทันได้ลองค่ะ เดี๋ยวให้มันค่ำก่อนใช่ไหมพ่อ ค่ะเดี๋ยวเราก็รอดูอีกประมาณสักสี่นาทีนะคะทุกคน ก็น่าจะค่ำลงค่ำลงอยู่หรอกค่ะนะคะ แล้วคุณพ่อสวยไหม เดี๋ยวคุณแม่ถอยออกมาไอ้ตรงข้างหน้าก่อนค่ะว่าเดี๋ยวเราก็มาลองเราก็เห็นหลอดไฟนะคะแบบ ไอ้ส่องสว่างสองอันเนาะ ก็ชัดอยู่นะคะนี่ ถ้าถอยออกมาก็ชัดอยู่ค่ะ อันนี้เราจะมองภาพรวมนะคะทุกคน ทางนู้นก็จะเป็นบ้านนะคะนี่จะเป็นไม้ดัดนะคะนี่ ก็สวยอยู่นะเวลาถ้าถ้ามันสุกถูกไฟจริงๆเนาะ ก็สวยพอเป็นเอ่อสลัวสลัวค่ะทุกคน ก็พอมองดูออกว่าคะว่าว่าเป็นอะไรเนาะพอก็สวยอยู่เนาะ ทางนู้นก็มันก็มืดค่ะแต่
ส่องไปเห็นตัวหนังสืออยู่มั้ง
นี่ค่ะตัวหนังสือพอ
เออเห็น
ก็ชัดเดี๋ยวเราก็รอค่ำๆอีกนิดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะขึ้นไลฟ์ให้ดูลองดูนะพ่อว่ามันจะชัดขนาดไหนเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวเย็นนี้ไลฟ์ที่นี่นะคะอีก สักหนึ่งไลฟ์ค่ะค่ำๆมืดๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตัวหนังสือจะชัดไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใกล้ๆถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆก็ อันนี้ก็มันยังไม่ค่ำโอ้พอดีสวยงามแม่ว่าถ้ามีหลายสีมาตัดกันน่าจะสวยนะพ่อ แต่เรายังไม่มีไฟฟ้าเนาะเพราะว่าพลังโซลาร์เซลล์มันไม่มีสีนะคะทุกคนมันมีแต่สีขาวค่ะ นี่มันก็เริ่มค่ำแล้วค่ะ ถ้าเราเดินมาใกล้ๆมันก็จะไม่ค่อยเห็นค่ะทุกคนโอเคค่ะพี่ ถ้าแบบนั้นน่าจะได้ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะ
เดี๋ยวปรับใส่เอา
เดี๋ยวเราจะปรับนะคะแบบเวลาไลฟ์เดี๋ยวเราจะปรับลองดูว่าจะได้ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ โอ้ชัดแล้วค่ะพี่ นี่นะคะเก้า ตามรอยพ่อ
ซ้าย
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย บ้านไร่ภูหลวงนะคะ นี่ ตามนี้เลยค่ะ ถ้ามันใกล้เกินไปแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะพี่ อืม ได้อยู่ค่ะ โอ้พอดีสวยเลยฟ้านะคะ น้ำเงินตัดขาวสวยมาก นี่ มันยังไม่ทันค่ำนะคะ เอฟ ซี มันก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราไม่ส่องไฟมันก็ไม่เห็นเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นธงนะคะ เอ่อธงชาติแล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองแล้วก็ธงชาติอีกทีนะคะ ยังขาดอยู่สีม่วงเดี๋ยวรอรอค่ะ เออเริ่มแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังก็ไม่เห็นพ่อแล้วนี่ ก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วล่ะค่ะพี่ ตัวหนังสือนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคุณแม่จะขึ้นไลฟ์แบบ ให้มันค่ำเต็มที่เลยนะคะ ให้มันมืดๆนะคะ ก็เรากำลังเริ่มแล้วค่ะ ก็ไม่ได้เห็นคุณพ่อแล้วนี่ คุณแม่ส่องดูยังยังเห็นคุณพ่ออยู่ ก็แสดงว่ามันยังไม่ค่ำนะพ่อ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ทางนู้นก็จะเป็นไฟทางนู้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะชัดอยู่นะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวรอให้มันมืดมืดกว่านี้ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะว่าอีกที เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ก็ช่วยมาแนะนำด้วยนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะหวัสดีจ้าหวัสดีค่ะ